By the Nope no. no. It's what you club. Hi everybody. I'm here at Tangon, Sai uh, Province. I came here by tuk-tuk. Last trip I told you I will go back by bus but I cannot wait for the bus so I will go back to Yuntian. ไปทุกๆอีกกึนไหลตะโอยู่ส็ซีไหล1ิบนาสังกตนพี่น้องเนาะที่นี้ครับเจ้ากันอยู่ทางนวอันนี้กัชิคับพิงจันทร์พอขเจ้าว่าคลิกเทอร์กอนขาพเจ้ามาแต่ตลาดเโ้าแล้วก็ใสรถดุกม้า กับเนื้อข้าพเจ้าจะกินรถบัสเนื้อจะขาพเจ้าจะกลับแล้วก็บริษัทรถตุก๊กยิบเอาบริษัทรถบัสอกีกเล้วคิดตุ๊กขลอภัยน,นะแต่เป็นบรรยากาศหนึ่งของมนเมนีน่นของมนเมนี่บรรยากาศเป็นบรรยากาศหนึงนญญาาน่งของมนเมนี่คิดตุ๊กลิ่นในนครหลวงอินทร์ ขอัวนี้เพิ่นก้าวขึ้นเพิ่นว่าก็ขึ้นน้ำน้ำขอดูมันจันทร์แต่เช้าพระเจ้าได้ว่าคลิปแล้วนี่ข้ามขัวน้ำเงื่อนจะที่ไปเป็นบ้านไทยทางนี้เป็นตะกอนบ้านตะกอนทางซ้ายเป็นบ้าน,านเนาบินเนบนเ้นค้ำ จอบบทางตัวนี้ยกเป็นเป็นทางมันใหม่จะก,กันกน,น้อยด้วยทางมันใหม่เพราะว่า,ารรวก็สร้างไม่ได้เพระได้ปีนอเพราะว่าถ้านวนเป็นเมื้องที่ว่ากำลังพัฒนา ค้อยอีกเป็นค้อยแล้วก็เป็นโคง้งค้อยามมาแล้ว,วก็เป็นโคง้โคงจักเรียนมาแล้วเป็นค้อยแล้วก็เป็นโค้งโค้งตรายบุตนตรายขันขข้นขามเกิดเป็นผูน้ชตรายลายโค้งนี่โค้งตรายเลย การจราจการสัญจร่บ้านเฮานี่ผู้ใดคิดรูจักนี่ก็กันบ่มีมวกแด่หรือบ่มีเหนปากหน้าได้ก็ว่าอะไรเปิ้กันเนาะเออ่เิก็เนื้อมัก็สิเปลี่ยนแปลงขึ้นมันมันค่อยเด้นั่นเด้อี่ว สัญจรแต่ทาง,งอนไปเวียงจันเนาะจะใช้เวลาอยู่ประมาณสมอมงตวกกว่าจะเท่าห่าคทังอนดูเวียนเชียนประมาณันเ่งชั่วโมง One hour and 20 minutes, something like that. The street is okay to me. Because it's all dirt here. I think like almost 10 years ago, it's all dirt. But last year, the 2018, this still like this. No, no. So don't really come Bắt cùng lên đi. Thảo chơi cả ngáp đi. Cả đèn nà đi. Vâng lắm. Thế bà mẹ. Còn. Cảm giác sức bị lắng đó. Cả đi mất ย่นี้แหลัใช่ไหเเ้ากนยีกก่ห้พุ่นอยู่กรบหลายคื่อมกรืมก้เนี่ยเป็นพางแดงนี่ไมน,นกระดิงกรเจมันแดงไปเลยเข็นตัวละตุ้ม่องเสื้อเนี่ยล่ะตามสภาพของธรรมชาติโบอลเป็นแค่ตัวเองใช่ไหมตัว,วบอต่าธรรมชาติ กับเจ้าก็เน,นยนจิเล่ตึกจะเป็นวนมถิการเนาะยังเป็นส,สารชาดเราอยู่เป็นทางประเทศซาบ้านมึงตีตึกนี้จากประเทศไป3 8ปีกต็ตักลับมา12 4แค่เรา่ามาบ้านนั้นเด็กก็พใจเนาะขอขอบใจเข้าประสบกับเจ้า่ที่สู้กับะได้ได้เจ็ดปีแล้ว Uh, thank you for watching i try to learn youtube about seven years already but got no benefit yet i love it i love to do it i love to take a picture i love to do the video since uh, i was young เราจะกดเข็มไล่เป็นน้ำขมันหรือสับสกราบินเป้าพี่อย่าลืมนะพี่น้องก็กดไลค์กดติดตามให้คนเด่นต่างกับกดกระดิ่งน้ำเด่นกนาะขอบคุณใจลูกน้ามาทำทางกระจอดคนอันนี้ก็เป็นแต่มาจอดอยู่ตลาดน้อยบ้านนรสาดเมืองไทรนีกันนะข้างในก็ตรงนี้เมืองไทรนีขึ้นตลาดน้อยบ้านนรสา กับต่างแขนทางทันกระสีหลายอแขนเนาะทานข้าทานข้าทานไทยกะดีน,กนักไฟวามีทางนี้่ึิเงแ่กก่อนมีทางจินแดงิญี่ปุ่นย้ำประตูมาก

อยู oh. ่กคเลคอนียซื้ออย่างเนาะไรเงินาินเออลา้ารเจกมาเตรนอกซัสเนาะลาเจ้าของรถพู้นี่โดยสารพู้นี่เปินมีเรือยซื้อวิไลอยู่ลิเอร์เนียแต่มีเวลากัมัจานบ้านอีเดอคันนีบเบิลยูีเดอน้อนด้เบิลยูพีโดอตัวนี้แล้วกน้องสาวว่ามาจยานบ้านแดอเป็นแบบไทรเมปีนั่งก็ร้อยแปดสดซากุ๊บ เศรีแล้วยังบริบาลมาจากบ้านตลาดข้าพเจ้าก็เคยแนะนำหลายคนแล้วเนาะเราอย่างมีชีวิตอยู่ก็มาจากบ้านฮะตัวเลขกี่ตองเนาะบริบาลใช้ประเด็นคนเน้นเนาะถ้ามีคนสามารถเกับมาจากบ้านเนาะนอค่าข้าพเจ้าก็บว่าพิษเมื่อกี้นอคก็ว่าไปเลยซะอันนี้คือแม่นเนาะเจ้าของรถได้แค่ไหนเด้อซื้อป้ายพิไล กอผัวพ yeah. ันนี่ครับรถเนาะและเอ้ยพันซื้อน่าพัฟผั้เด้อร์ฮะบายปพาปผูเด้อแล้วกับผัวพันซื้อดงตาดวงตาลูกสายคนเดียวซื้อนกลูกสายคนเดียวซื้อนกไปอยู่แคลิฟอร์เนียเมืองอย่างไรบ่เนี่บุฮูเลยบเลยเพราะว่าเพิ่นไปเพิ่นไปแเจ้าวิไลเนาะกอเพิ่นซื้อดองตาลูกซื้อนก เราผู้เยี่แก่จมันน้องสาวเคนสวิไลเนาะแล้วก็ก่อสงครามหาเอื้ยเลยที่อยู่แคลิฟอร์เนียถ้าผู้ใหญู้กับป้าป้าคูป้าครูกัวซิดงตาแล้วก็น้องลูกสนุกกับป้าความได้เท่รเนาะน้องสาวสังคมหาน้องสาวสร้างคมหาบ้านอยู่ท่าหลวงบ้านอยู่ท่าหลวงไปแทบฝีเป็นร้อยเปอร์เซ็นโอ้ข่าวเลยเนาะ ขอห้องล้วขอห้องให้มายามบ้านเนาะเขเป็นเอื่อยป้าผูกันเลักอเ็สิบเจนเพิ่มากไม่ไ้เอะเลยนาะอเนาะแต่แตเสลขาดขัดท่โตเลยเนาะออเนาะครับในเบิ้งคลิปนี้ถ้าผพ้ใดได้เบิ้งถ้าพ่ใดได้เบิ้งก็บูอานะถ้าวู้าอ ป้าอีกนึงเนาะป้าภูเขากลัวชส้นดวงตาแล้วก็ลูกสนุกเนาะกป้าวิไลขอฝากเขาทำน้ำเด้อเออตันตอนขายหูวแดงเป็นไปให้ดีนะอ่าปับเดี๋ยวเนาะพ่อตันเตี้ยกำลังส่งข้าวให้อ่าป้าภูเนาะปวยยูเครนฟนเนียหัวคนเส้นดวงตามายามบ้านเดิเด้อป้าวิไลผู้เป็น น้องสาวเนาะอยจะให้เอื้อย,าายมายามบ้านจะได้ก็ใหม,มนเน่เป็นว่าบริจิตต์ต่อค้ากันติดต่อติดต่อกันได้แปดสิบได้แปดสิบเอ็ดทุ่นเนาะจะเป็นทรงไม่กินแต่เดียวเส,ส,สื้อผอและเสือ้อโค้ชเสือ้อผอและเสือ้อโค้ชเออเป็นเสียชีวิตแล้วบ้านท่านหลวงท่านพี่น้องเดอ้อใช้ท่านหลวงเขาให้ใชท่านหลวงข่าวเจ้ากันมี คนไทยท่านหลวงอยู่บ้านขา้าพ์บิ่นเจาะลานนอ,อยู่ทีสเันเท็กซัสไล่ล่าเมื่อบ่อยอล่านะาต้องข่าวหาพวกกันาะาร์โพเดอร์เออพวกเป็นนังข้าพเจ้าเมื่อพญานะติดโตให้ตัดเป็นไปได้เนาะอันนี้พวกเขา็ะยืนดอนติ้วอยู่อันนี้แม่นไขต่ตำรวจดอนติ้วมาก่อนเนาะตัวน,นี้ ครับเาสิได้ <doorway Emmanuel>: ีเออเดี <Blade polls those 15> ๋ยวไม่เฮ็ดใกล้แล้วนี่ก็เป็นเป็นกระทรวงป้องกันป้องกันอย่าป้องกันคมสงบเดี๋ยวนี้อนนี้เป็นกระทรวงป้องกันคมสงบโอเควัีฝนตกพี่น้องเอ้ยถ้าับมีฝนตกแต่ว่าโชคดีฟ้ามนก็ดีแด้อากาศฮ้อนหลายอากาศฮ้อนหลายตกมาได้หรือว่าฝนเอานามาบ่จันี่นะ ยันฟูนอาหนามาัอันนี้ก็ดขึ้นชิเมนดัดน้นน,นี่หรอกก็ดัดโน้นแล้วดัดน้นแล้วชิเมนดมุมโดมดุมโดมแล้วก็ลักเก้าลักเก้าชิเมนลักโคกลักห่าแล้วก็ผ้าขาว,ขาวพ้นพนาแล้วก็พ้นเข็งต่อไปล่ยล่ขาครับได้ก็ได้เด้อไปลาครับไปทางนอนเลย ันนี้จากทะ่งอนมาก็คือขอส,สัมพัทธ์ให้ป้าวิไลอีกเนาะเป็นสมคาวหาเกรี๊ย์ครูเป็นบัวสีดวงตาลูกสนกุกยูรัลคลิฟอเนียขัดบูฮูเมืองอยูข่ขาดการติดต่อมาได้เจะแปดพัานก็ร้อยแปดสิบเอ็ดเนาะแปดสิบเอ็ดปีแล้วแต่ว่าถ้าผู้ใดงูเนาะขันไในบึงคลิปนี้เนาะ ทั้งกะรีฟอ์เนี่ยกันหรือว่าท่านประเทศนอบเขาสหรัฐอเมริกาเนาะสามพ่อก็เป็นน้องสาวเป็นสรงข้าวหาหรือว่าเป็นยังไงเอ่อก็สรงข้าวเขาเขาหาน้องเพันผู้ซื้อวิไลยอยู่บ้านท่านหลวงถ้าพี่น้งนองเก็อีกคนนึงเนาะประสานพันธุ์เหตุเป็นถึงรั้งที่สามนเนาะเบอร์บริหารเืม เมนละ่ะตงตัวเมอนักเกาแน,นระเกาน้มอน่าคนลาขาเนอะที่าิจตามประเทศเนาะขับเจ้าก็ได้เว้าไปหลายเทียแล้วเอ่อแต่ว่ายาน้ทส่งข่าวหาที่หาน,อนา้อก ท่านก็บอกได้ว่าอาศัยนลำดอกแต่ว่าเพื่อเก็เห็นยวข้าวเป็นข้าวข้าว,าวน้ำนอกถ่านนี้ก็สามารถามาเยี่ยมยามบมาเยี่ยมยามเยี่ยมยามบ้านได้กับมา้าในพันธุ์นอกเออทีนี้เผาชีเข็ดลักเก้าพอลักเก้าแล้ว ร้านียแอดเข่เียวนี้เขากพ็พอรักรักพกแล้วนี่รักพกแล้วเนาอะออรักพกแล้วพรมากทานเกว่แล้วต่อมาเป็นหอประชุมข่้นเก้ากาได้คลิปไปนึงแล้วอันนี้ไรขป้นไปมีหนหอประชุมต่อไปเป็นบ้านภูเขาวล้วก็บ้าน เพื now, ink, no. ่อนน้อารถบ้านคุณเค็งเนาะครับเจ้าจะลงกดเค็ง่าพัดนั่นหลายคนก็ชมว่าพอได้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วฉะนั้นเราขับเจ้าขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจที่เข้าชมอย่าลืมกดไลค์ปั้มมันให้ผมเห็นกดติดตามผมด่งน้กดกระดิ่งให้เนาะอย่าอย่าอย่ h a ัดสเก n แต่งแต่งขอวัดชิม this this, ลิปค This Video that that's get to like come and subscribe to office see you next week pokan กินเด้อพี่น้องเนาะ bye bye